หืม
คือนาย
คนอะไรนะ
ร่องหนึ่งครับ
คนร้องหนึ่ง ร้อง
ยาลากุลฝากกับยกคนที่
ทีมร้อง
สองหนึ่ง
โอเคมีร้องหนึ่ง
คน ร้องหนึ่ง คือนายพรสาอ่อน วิทยาลากุลฝากตอน รองนายกคนที่สองบอกข่าว ส่งใจเลือกอีกจักปี ฮอดปีนี้เลือกแล้วอย่าฟ้าวเข้าคู่หากาเบอร์หนึ่งเด้อเฮา ให้ได้ตาวคืนถิ่นเด้อโยทิน
ตี 3:30หมดนอน จวดจวดสวัสดี สวัสดีและสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ นายกคือใส่หัวค่าขอเนี่ยเถอะมา เพลงละ20,000นะเนี่ย ไม่ได้นะถ้าแบบนี้ หงฟ้าและหงฟ้า โอ้ยดึกดื่นเที่ยงคืนนะครับทุกคน เซเว่นก็ไม่เปิดปิดตั้งแต่4 ทุ่ม เอานะครับผม ขอบคุณสำหรับ กฐินคืนถิ่นจากน้องสิริพร ศรีประเสริฐนะจากสปป.ลาวครับกฐินคืนถิ่นครับนายกฟิกมาเลยว่าขอเป็นเพลงกฐินคืนถิ่นโอ้ยมันก็แต่งยากกันเนาะ มันก็แต่งยากเตะไปได้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับหาเสียงใดๆได้เนี่ย มันบ่ได้เกี่ยวกับทำนองหาเสียงของเคยแต่งอยู่แต่นี่อันมันซ้ำมาแต่งใหม่ได้ไหม สมองข่อยเนี่ยห่วยเบลอไปเลยนะเบลอไปเลยนะ อีดิทมาเนี่ย ขอบคุณสำหรับอาจารย์เติมนะครับเราไปไหนไม่ได้เพราะว่า ตี 4เราถึงจะแยกกันนะครับเพราะว่า เคอร์ฟิวนะจ๊ะทุกคน
มา เด้อ มาเลือกนายกเจ้า ตำบล บ้านกงหมู่เฮา ซอยเลือกเอา ให้เต็มห้องใจ รับใส่กันมาหลายปี คนพื้นที่ขอฝากเอาไว้ เพื่อบ้านกงโยธินพร้อมใจ ของการใดกะห่วงหาบ้านเฮา ซอยเด้อซอย ซอยกันเด้อน้องพี่
เฮียช้างยังไม่นอน
โยธิน
สวัสดีเฮียช้างครับผมเฮียช้างครับสวัสดีครับเฮียช้าง
คนทางมา เที่ยวนี้เฮ็ดดีกว่าเก่า
ทำเพลงหาเสียงให้กับนายก
สร้างสรรค์ถึงขันอาสา สัญญาว่าบ่ลืมบ้านเฮา
เฮียช้างยังไม่นอนเนาะ
ทุกคะแนนสิบ่ให้สูญเป่า บ้านของเฮาสิบ่ให้เสียหาย
เฮึบเฮึบเฮึบ
เสียงเอิ้นสั่ง ยังดังก้อง อยู่วอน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  อยู่ทินคืนถิ่นอีกตอน เข้าคูหาอย่าลืมปอนแต้มให้ได้ บอกเคยลืมดอกท้องถิ่น โยธินยังบ่หนีหาย ยามมีการเลือกตั้งเทื่อใด เอาใจใส่แต่ท้องถิ่นบ้านเฮา
ฮึบฮึบเจ็บเจ็บเจ็บ
คน ร้องหนึ่ง คือนายพรสาอ่อน วิทยาลากุลฝากตอน รองนายกคนที่สองบอกข่าว ส่งใจเลือกอีกจักปี ฮอดปีนี้เลือกแล้วอย่าฟ้าวเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเด้อเฮา ให้ได้ตาวคืนถิ่นเด้อโยธิน
ฮึบเจ็บเจ็บ มันย้อนใส่เลยฮะ มองให้ฟ้าวดิไหมผมจะแก้นิดนึง เติมเข้าไปเนี่ย เลือกแล้วอย่าให้ฟาวเนี่ยฮอดปีนี้เลือกแล้ว
บ้านเฮา ทุกคะแนนสิบ่ให้สูญเป่า
สุดท้ายเนี่ย
บ้านก็
บอกสุดท้าย ก่อนจบนะ ถึงปีนี้นัดกันแล้ว
แล้วอย่าฟ้าว
แล้วอย่าให้ฟ้าว
ใจเลือกอีกจักปี
ปี ฮอดปีนี
ฮอดปีนี้เลือกแล้วอย่าฟ้าว
้ เลือกแล้วอย่าให้ฟ้าวเด้อเดี๋ยวผมขอแก่นิดนึงเลือกแล้วอย่าให้ฟ้าวอย่า
เอา
ให้มันตกนะโอเคนะจ๊ะเด้อโอเคนะจ๊ะทุกคน สวัสดีและสวัสดีนะ เฮียช้างสวัสดีครับเฮียช้างยังไม่นอนนะจ๊ะทำไมยังไม่นอนนะจ๊ะเฮียช้าง สุดท้ายแล้วนะ ฮอดปีนี้เลือกแล้วเดี๋ยวเอามาใหม่ ใจมาอีกจักปี ฮอดปีนี้เลือกแล้วอย่าให้ฟ้าวเข้าคู่หาเลือกมา แต่ว่า ขอบคุณและสวัสดีเฮียช้างยังไม่หลับไม่นอนป้าดนอนไม่หลับเลยอาจารย์ผมไม่นอนนะเพราะว่าผมทำมาหาเงินผมมีหนี้เยอะ ผมต้องทำมาหาเงินเพราะว่าช่วงนี้ผมใช้เงินเยอะนะ ทำรถแห่ด้วยอะไรหลายๆอย่างก็ เงินทองก็ไม่มีฮะตอนนี้ก็เงินก็ร่อยหรอนะทุกคนใช้กันมา20 เดือนแล้วนะทุกคนไม่มีเงินใช้แล้วนะทุกคน ไม่มีเงินใช้แล้วใช้เล่นๆหัวมา20 เดือนแล้วไม่มีเงินใช้แล้วตอนนี้นะทุกคนนะ พวกเราก็เลยจำเป็นต้องใช้เงินนะทุกคน เฮียช้างสวัสดีครับเฮียช้างเฮียช้างนอนหรือว่า กินกาแฟอยู่ครับหรือว่าตื่นครับเฮียช้างดีดอยู่เลยยังไงฮะ เฮียช้างดีดอยู่ยังไงฮะตอนนี้ เฮียช้างจะไลฟ์สดต่อจากผมเลยไว้ตอนตี 4ผมก็จะดูเฮียช้างแล้วก็ไปถึง9 โมงนะนั่งไลฟ์อยู่นะจำได้นะเฮียช้าง กินกาแฟแล้วก็มาบ่นให้ฟังประมาณสัก30 ปีที่แล้วนะ <laughs> ได้ทุกอย่าง
เด้อซ
โอเค
อยเด้อ ซอยเด้อซอย ซอย
เฮึบเฮึบเฮึบ
ซอย ซอยซอยเด้อ
ซอยเลือซอย
ซอยเด้อซอย ซอยกันเด้อน้องพี
ตรงบ่ล่ะพ่อ
่
มันก็เย็นไปคนละแบบป่ะ
บ่ถือท่อน
บ่เนาะว่าบ่ มันย้อนมึงได้ล่ะ สวัสดีและสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ งานเร่งครับนายก
เส
บีอกว่าให้โอนเงินมาจะเร็วไม่ค่อยโอนกันมาแล้วเวลาจะเราเร่ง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 ทำให้สมองผมเบลอไปหมดเลยผมต้องมาทำตอนตี
ย
3ตี 4โอ้ยบ้าหรือเปล่าแต่ละคนเนี่ย นะฮะนักร้องดังนะเนี่ย เอาไปฟังก่อนได้เลยนะ ห้ามจมแล้วนะโยกเด้อ
เสียงเอิ้นเอิ้นสั่ง
สี ต้นฉบับมันย้อนตรงไหน
เสียงเอิ้นสั่งยังดังก้องอยู่เสียงเอิ
โบตรงได้เนี่ย โมเมน โมเมน้คนละวรรค
นสั่ง